อันนี้เนาะค่ะพริกหัวเรือค่ะพริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ที่บุ๋มเก็บเมล็ดพันธุ์เองค่ะ ดกอีหลีพริกนี่แนะนำให้ให้ปลูกค่ะแนะนำอยากให้ทุกคนให้ปลูกเนี่ยเป็นพริกที่กินสดก็ได้เฮ็ดพริกแห้งก็ดีค่ะนี่หอม กลิ่นเขาหอมค่ะกลิ่นหอมกินก็ดีเป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ ต้นนี้สิใหญ่ขึ้นอีกอยู่เด้นี่ เม็ดเขาก็ใหญ่ค่ะพริกขี้หนู เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่เม็ดงาม เดี๋ยวให้เขาแดงก่อนบุ๋มค่อยสิ สวัสดีค่ะช่องมาดามทำสวนค่ะต่อจากคลิปเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้เราก็ได้อัปเดตพริกในกระสอบไปมื้อนี้บุ๋มจะมาอัปเดตพริกในกระถางหลังจากที่เราให้ปุ๋ยรอบสองไปค่ะ ให้ปุ๋ยบำรุง บำรุงดอกบำรุงผลของเขาบำรุงทุกส่วนค่ะปุ๋ยของบุ๋ม ท่านใดเข้ามาใหม่ๆเนาะถ้าอยากรู้ สูตรปุ๋ยบำรุงในช่วงที่พริกกำลังติดดอกออกผลเนี่ยค่ะ ก็ย้อนกลับขึ้นไปได้เนาะเดี๋ยวบุ๋มจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ นี่ ติดดกคักค่ะนี่อันนี้จะก็จะเป็นพริก อันนี้เนาะค่ะพริกหัวเรือค่ะพริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ที่บุ๋มเก็บเมล็ดพันธุ์เองค่ะ ดกอีหลีพริกนี่แนะนำให้ให้ปลูกค่ะแนะนำอยากให้ทุกคนให้ปลูกเนี่ยเป็นพริกที่กินสดก็ได้เฮ็ดพริกแห้งก็ดีค่ะนี่หอม กลิ่นเขาหอมค่ะกลิ่นหอมกินก็ดีเป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่มึงเนี่ย เป็นพริกที่ดกมากให้ผลผลิตได้ดีค่ะดีทุกปี นี่ บ่แม่นดีทุกปีดอกปีกายนี่บุ๋มทดลองปลูกในกระสอบเนาะค่ะดกคักดกแน่ปีนี้ก็เลยเอามาปลูกใส่ในกระถางนี่เห็นบ่ ดกคักอีหลีค่ะพี่นะ ต้นบักใหญ่เป็นพุ่มออก เทิงดกเทิงงามแมลงศัตรูพืชก็บ่ค่อยมีค่ะ ทนทาน ทนทานคัก ทนทานต่อสภาพ อากาศแล้วก็พวกพวกแมลงศัตรูพืชนี่บ่ค่อยมี นี่ต้นนี่ งามหน่วยเรียวๆต้นนี้แม่นบักพริกอิหยังเนาะคือหน่วยเรียวๆสิบ่แม่นคือกันนี่บ่ แต่ว่าคือเป็นเรียวๆงามๆขึ้นมาจั่งซี้ อ้อเพิ่นได้ปุ๋ยน้ำบำรุงดี ปุ๋ยสูตรนี้บุ๋มการันตีได้เลยค่ะ เราบ่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีเสมอไปพี่น้องเบิ่งแหน่พี่ แค่เราบำรุงให้เขาอย่างสม่ำเสมอสังเกตอาการเขา สังเกตของพืชของเราว่าเขาขาดอิหยังเนาะ ขาดธาตุอิหยังเราก็บำรุงไปแล้วเราก็บ่ต้องรอค่ะบ่ต้องรอบ่ต้องรอให้เขาแสดงอาการก่อนเราค่อยให้ปุ๋ยให้หยังการให้ปุ๋ยรดน้ำพืชผักนี่เราก็ต้องให้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ตั้งแต่แยกลงปลูกหลายคลิปที่บุ๋มเว้ามาเนาะนี่ โอ้ย พี่น้อง อ่อนซ้อนนี่พริกขี้หนูเบิ่งแหน่ พี่น้องคะเบิ่งพริกขี้หนูสวนซอยบุ๋มแหน่พี่ ต้นบักใหญ่อัวรั่วเกิดดอกมากกะคักกะแน่ มันฉีดผงกาแฟรัดไว้เลยเด้นี่ค่ะ ยามันมาทางนี้เห็นบ่นี่นี่นี่ มันมาอีหลีเด้อนี่นี่เห็นบ่ใบยิงอีกนี่ แต่ก็ฉีดรัดไว้มาเนี่ยกิ่งเดียวค่ะทางนี้บ่ทันได้มา อย่าให้มันมาเด้ออย่ามาเด้อพวก แมลงวีขาวนี่ เป็นศัตรูพืชตัวจิ๋วเลยค่ะแมลงวีขาวแล้วก็ไรขาวเนี่ยเปลือไฟ นี่ต้นนี้บุ๋มก็ได้เด็ดออกเด้ค่ะเด็ดบางส่วน เด็ดแล้วก็ฉีดพ่นเลยพวกเกลือ หลังจากที่ฉีดพ่นปุ๊บอุณหภูมิสูงขึ้นมึงลวกใบบุ๋มบัดนี้ลวก ลวกน้อยนึงอยู่ค่ะ ลวกน้อยนึงว่าพริกขี้หนูพี่น้องโอ้ย มันพริกขี้หนูอีหยังนี่เนาะค่ะบุ๋มเอิ้นแต่พริกขี้หนูขาวนี่เห็นบ่ เบิ่งจังนึงคือพริกกะเหรี่ยงสันนี่เนาะนี่ นี่ ต้น เบิ่งต้นนี่บัดนี้ อุ้ย นี่เบิ่งพริกในกระสอบ ดกคัก ดกดกการันตีความดกเลย อู้เบิ่งแหน่ ได้ปุ๋ยสามพลังบวกปุ๋ยขี้ม้าใส่ดีอีหลีพี่น้อง ปุ๋ยขี้ม้าน้ำหมักเปลือกกล้วยแล้วก็จุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์อู้ทางนี้กำลังจะแตกช่อดอกมานี่ ต้นใหญ่ค่ะมึงพี่ ต้นบักใหญ่ ใบก็งาม อู้อ่อนซ้อนเนาะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพริกในกระถาง ปีหน้าสิบ่ได้ปลูกใส่ในกระถางบ่ มันจะง่ายมันจะมีหูจับพร้อมนี่เวลาเคลื่อนย้ายมันก็ย้ายได้ดีนี่ มีหูจับ อีกอย่างหนึ่งการใช้งานมันก็ทนทานกว่า กว่ากระสอบปลูกในกระสอบก็ดีคือกันค่ะ ช่วยลดขยะพร้อมช่วยลด ต้นทุน ในการ ปลูก โดยที่เพิ่มผลผลิตเขาก็ให้ผลผลิตหลาย ปลูกในกระถางปลูกในกระสอบก็ดีคือกันค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยหรือว่ามีพื้นที่จำกัด หรือว่าคนที่อยู่ตามคอนโดเนาะค่ะเนาะ นี่พื้นบ้านของบุ๋ม เปลี่ยนบ้านฝรั่งให้เป็น เป็นสวนเลยค่ะพี่น้อง มาแรกๆก็บ่มีหยังดอก บ่มีหยังมันก็ลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูกมาอยู่สามปีพู้น กว่าสิปลูกบักพริกได้บุ๋มก็เรียนรู้กับสภาพอากาศตอนแต่กี้ก็ปลูกหน้าหนาวบ่รู้จักหยังค่ะ มาแรกๆวันนี้เราก็เรียนรู้ว่าพืชที่ปลูกสามารถปลูกฤดูร้อนได้มีอิหยังแหน่ก็จะมีพวกบักพริกเนาะบักพริกบักเขือ บักแตงจั่งซี้ค่ะพริกบักเขือบักแตง ปลูกฤดูร้อน พวกหน้าหนาวก็จะเป็นพวกผักกาดผักสลัดพู้นน่ะ ผักชีผักบั่วพู้นล่ะค่ะ ปลูกพืชผักตามฤดูกาล หมุนเวียนกันไปดินเก่าเก่าของเรานี่ หลังจากที่ปลูกพริกแล้วก็เอาไปตากแดดไว้สี่มื้อถึงอาทิตย์หนึ่ง บางมื้อก็บางเทื่อก็ตากไว้นาน อาทิตย์สองอาทิตย์จั่งซี้ แล้วเราก็เอามาปรุงใหม่จั่งซี้ค่ะ ใส่น้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ที่เฮ็ดเองค่ะ แล้วก็จะมีพวกน้ำหมัก เอาปรับสภาพดิน แล้วก็สิมีพวกปุ๋ยคอกส่ำนี้ค่ะ เราก็ปลูกได้แล้ว ดินนี่ยิ่งปรุงเขาก็ยิ่งงามค่ะ ก็สิช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ฆ่าเชื้อ บ่มีเชื้อบ่มีหยัง บ่มีเชื้อโรค การรดนำ การที่บ่นำพาพวกพืชผักด้านนอกมาจั่งซี้ มันก็ช่วยลดเสี่ยงต่อการนำไวรัสจากด้านนอกเข้ามาเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นไวรัส บ่ว่าจะเป็นทั้งพวกแมลงศัตรูพืชที่เกาะมาตามใบจั่งซี้ค่ะ เกาะมาตามใบหรือว่าจะเป็นพวกไวรัสมาตามรากตามดินจั่งซี้ค่ะ พวกเชื้อโรคเชื้อหยังเนาะค่ะเนาะ เชื้อโรคเชื้อรา แต่ว่าบุ๋มก็มักซื้อต้นกล้าเดะค่ะ พวกต้นกล้า พวกผักกาด พวกสลัดจั่งซี้ บุ๋มไปซื้ออยู่ข้างนอกมาค่ะ ไปซื้ออยู่ข้างนอกมากล้า มาปลูก มาปลูกกิน บุ๋มบ่ค่อยกล้าเองค่ะ เพราะว่าบุ๋มกล้าบ่ค่อยได้ผล ขี้คร้านพร้อมล่ะพี่น้องหน้าหนาวเนาะ นี่ งามแรง ย่างวนไปอีกก่อน โยนโฉม โยนโฉม ต้นนี้สิใหญ่ขึ้นอีกอยู่เดะนี่ เม็ดเขาก็ใหญ่ค่ะ พริกขี้หนู เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ เม็ดงาม เดี๋ยวให้เขาแดงก่อน บุ๋มค่อยสิมาเก็บค่ะ เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ ต้นนี้สิเป็นเมล็ดพันธุ์ เราจะเขียนชื่อไว้ค่ะ เขียนชื่อไว้ จดทะเบียนเองเลย ตั้งชื่อเองเลยค่ะ บักพริก ว่าสิตั้งชื่อหยัง เดี๋ยวค่อยมาคิด ให้ เอฟ ซี ตั้งชื่อซอยแหน่ค่ะนี่ อันนี้มันแม่นบักพริกอิหยังนี่ นี่ ผมก็เอิ้นแต่บักพริกขี้หนูขาวเด้อค่ะ พริกขี้หนูสวนขาว แต่ว่าพริกหัวเรือนี่ พริกหัวเรือพันธุ์ใหม่นี่ ที่ผมสั่งเมล็ดมาตั้งแต่พุ่นละค่ะ สิบเมล็ดเด้อค่ะ ผมสั่ง สั่งมา สิบเมล็ด กล้าได้ต้นเดียว เห็นบ่ปีกายนี่ ถ้าเป็น เอฟ ซี เพิ่นจะรู้ค่ะ ปีกายที่ผมปลูกได้ต้นเดียว มันก็เลยเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อ ต่อมาค่ะ เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็เลยเอามาเพาะ เพราะว่าบุ๋มก็บ่ได้คัดเลือกเมล็ดพันธุ์เนาะ เพาะแต่ว่าบุ๋มคัดเลือก อ่า ต้นกล้าค่ะ คัดเลือกต้นกล้าที่จะปลูก เอาเลือกเอาต้นกล้าที่สมบูรณ์ลงมาปลูก เขาก็จะได้ต่อสู้กับสภาพอากาศ เนี่ย ต้นใดตาย ต้นใดบ่ค่อยงาม ก็แค่นั้นค่ะ ถอนถิ่มเด้บุ๋ม ต้นใดบ่งาม ต้นใดบ่เข้าตากรรมการ บุ๋มถอนถิ่มเลย ต้นใดงามๆบุ๋มก็สิเอาไว้ เนี่ยค่ะ เอาไว้ งามเนาะ งาม ไผว่าบ่งามบุ๋มก็ว่างาม <laughs> ผมไปกันเด้อค่ะ คลิปนี้บุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ อัปเดตบักพริกของเฮานี่ พริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่แนะนำค่ะ เหมาะมากเลยกับในการปลูกในด้าน อ่า ค้าขายเนาะ นี่ผู้ใดสนใจนี่ ผู้ใดสนใจค่ะ ปลูกบักพริกขายนี่ พริกอันนี้ น้ำหนักก็ดีพร้อมค่ะ เม็ดก็ใหญ่ งาม ดกค่ะ ดก แล้วก็ทนทานพร้อม ทนทานต่อสภาพอากาศ แล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชก็บ่ค่อยมีค่ะ นี่ งามคักงามแน่ พี่น้องเอ้ย จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นพริก อันนี้ พริกช่อจีนนี่ อยู่ใน ในกระสอบ เริ่มติดติดดอกแล้วค่ะ พริกอันนี้ก็ทนคือกัน แต่ว่าคันหน้าหนาว คันช่วงอากาศเย็นลงเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังเลย เตรียมรับมือเลยค่ะ ก็คือ อ่า พวกเพลี้ยอ่อนนะคะจะมา เพลี้ยอ่อนมันจะมักมา ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ